ครับก็ขอสวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้นะครับผมจะได้มาแบ่งปันเรื่องกระบวนการของ ปฏิจจสมุปบาทนะครับ ซึ่งก็หมายถึงการเกิดขึ้นของ ความทุกข์ภายในจิตใจของคนเรานะครับ คือสิ่งที่คนเรา เป็นทุกข์นะครับ เราไม่รู้ตัวหรอกว่าหมายถึงความรู้สึกที่ว่าเป็นตัวเราเนี่ย แต่เราเข้าใจว่าสิ่งอื่นนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเป็นทุกข์หรือทำให้ ความรู้สึกว่าเป็นตัวเรานี่เป็นทุกข์นะครับแต่จริงๆแล้วความรู้สึกว่าเป็นอัตตาตัวตนหรือความรู้สึกว่าเป็นเรานี่แหละครับ คือเป็นตัวปัญหา นะหลายคนจะบอกว่า <laughs> มันไม่ใช่นะครับ หลายคนก็จะเห็นว่าความรู้สึกเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องหาทรัพยากรหาอะไรมาสนองให้มันมีความสุขใช่ไหมครับ แต่ถ้าไปศึกษาดีๆนะครับ ก็คือพระพุทธองค์ตรัสว่า สุขเวทนาที่เราเสพนั่นแหละนะครับ เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดความรู้สึกเนี้ยคือคือความรู้สึกว่าเป็นอัตตาตัวตนของเรานี้ขึ้นมานะครับแต่เมื่อมีขึ้นมาแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเห็นหรือเข้าใจอย่างนั้นได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคำที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่าการเสพด้านบวกของชีวิตตัวเราเอง คือการเสพด้านที่ว่าเป็น positive เนี่ยทำให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นตัวเราขึ้นมาก็คือความรู้สึกว่าเป็นอุปาทานนั่นแหละ อุปาทานก็คือความยึดมั่นถือมั่นในจิตใจใช่ไหมครับ ต่อชีวิตของเราเนี่ยความยึดมั่นถือมั่นที่ชัดเจนที่สุดก็ความรู้สึกว่าเป็นตัวเองเป็นตัวเราเป็นเป็นสิ่งที่เรียกท่านว่าตัวกูกับของกูนี่เป็นสิ่งที่จะต้อง เรียกว่ากำจัดไปนะครับ ถ้าไม่กำจัดเราก็จะเป็นทุกข์อยู่ภายในจิตใจอยู่ร่ำไปนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตเรานั้นไม่จบไม่สิ้นกับปัญหานะครับ ถ้าเราเข้าใจชัดเจนมาศึกษาให้เกิดความเข้าใจ เราก็จะแก้ปัญหาของชีวิตนี้ได้